สวัสดีค่ะ M two P Math Tutor พานับจำนวน หนึ่งถึงสิบ เรามาฝึกนับจำนวน หนึ่งถึงสิบ กันค่ะน้องๆ ไปกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปเรามานับจำนวนแอปเปิลกันค่ะ มานับแอปเปิลกันเลย หนึ่ง แอปเปิลหนึ่งผล หนึ่ง สอง แอปเปิลสองผล หนึ่ง สอง สาม แอปเปิลสามผล หนึ่ง สอง สาม สี่ แอปเปิลสี่ผล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แอปเปิ้ลห้าผล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แอปเปิ้ลหกผล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แอปเปิ้ลเจ็ดผล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แอปเปิ้ลแปดผล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แอปเปิ้ลเก้าผล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แอปเปิ้ลสิบผล หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ M ทู P Math Tutor นะคะ สวัสดีค่ะ